ตม.ที่อเมริกาเขาถามอะไรบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน เราเองเราเคยทำคลิปติดตม.ที่ฮ่องกงมาแล้ว แต่รอบนี้เราไปอเมริกา เราจะมาทำคลิปติดตม.ที่อเมริกาไม่ใช่ เราไม่ได้ติดตม.นะ เราจะมาทำคลิปว่าตม.ที่อเมริกาเขาถามอะไรบ้างรอบนี้เนี่ยเราไปเที่ยวอเมริกาโดยไปเที่ยวที่ฝั่ง West ก่อน แล้วก็ค่อยไปฝั่ง East ก็คือนิวยอร์กกับนิวยอร์ก เพราะฉะนั้นไปฝั่ง West เนี่ยเราจะไปลงที่ LA ก็ลอสแองเจลิสนั่นแหละค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปต่างประเทศกับแฟนเนี่ยเราจะแยกกันเข้าตม.กับแฟนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าเราแบบไม่ได้ไปทำผิดอะไรอะเราก็แค่ไปเที่ยวเราก็จะตอบเขาตามตรง แต่สำหรับประเทศเนี้ยเราเห็นคนพูดถึงกันเยอะว่าเขาถามเยอะแล้วก็เข้ายาก พอเราอ่านมาเยอะเราก็เตรียมตัวไปเยอะ เช่นพวกใบจองโรงแรม ใบรับรองการทำงาน แพลนเที่ยว แล้วเราต่อแถวอยู่เนี่ยเราเห็นว่ามันมีคนเข้าตม.แบบเป็นครอบครัว อย่างเช่นไปพ่อแม่ลูกเขาก็เข้าตม.ไปแบบพ่อแม่ลูกเลย เราก็เลยบอกแฟนว่าเออหรือเราจะเข้าไปด้วยกัน เราจะได้ตอบด้วยกันแล้วมันก็จะง่ายขึ้นคำถามแรกที่เราเดินเข้าไปก่อนเลยนะ แล้วก็แฟนตามหลังเราคำถามแรกเขาถามว่ามาด้วยกันเหรอ เราก็ตอบว่ามาด้วยกันค่ะ เขาถามว่ามาทำอะไร เราก็ตอบว่ามา travel ใช่ป่ะเออแต่เขาอ่ะจะแก้คำว่า travel เราเป็น vacation เหรอ แล้วเขาก็ถามว่าอยู่กี่วันอะไรเงี้ย เราก็แบบว่าเออลืมนับวันไปอ่ะ เพราะเราอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็คือไป28ใช่ป่ะ แล้วก็ถึงไปแวะญี่ปุ่นก่อนแล้วถึงประมาณวันที่1ก็คือมันก็จะงงไงเพราะว่าวันเดินทางเราก็ไป2วันแล้วเราก็เลยตอบเขาไม่ได้เราก็เลยส่งตั๋วกลับให้เขาดูว่าอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเขาก็เลยถามว่ามาทำอะไรตั้งเดือนหนึ่งเราก็เลยตอบว่ามาเที่ยวมากับเพื่อนนะอีกเพื่อนอีก8คนกำลังตามมา ก็คือแบบอยากจะเล่าเขานะว่ามาเที่ยวกันเยอะ เขาก็บอกว่า10คนเนี่ยนะอะไรเงี้ยเหมือนคำอุทานขึ้นมาเฉยๆแล้วเขาก็ถามว่าเราทำงานหรือเปล่าเราก็เตรียมใบรับรองการทำงานเป็นภาษาอังกฤษมา เราก็เลยส่งให้เขาดูเขาก็อ่านชื่อบริษัทเราด้วยนะว่าเราทำงี้เหรอใบรับรองการทำงานของเราอ่ะเราก็ส่งของแฟนไปด้วยไง ก็คือแฟนทำงานอยู่บริษัทเดียวกับเราใช่ปะเขาถามว่าอะไรรู้ปะเขาถามว่าทำงานด้วยกันเนี่ยเจอหน้ากันทุกวันหรือเปล่า เราก็แบบงงเลยคำถามคือเจอหน้ากันทุกวันหรือเปล่า เราก็ตอบว่าเออไม่ได้เจอ เพราะเราอยู่บริษัทแต่แฟนอยู่สาขา อีกคำถามหนึ่งคือพกเงินสดมาหรือเปล่า เราก็เลยตอบว่าพกมา เราก็ตอบคร่าวๆว่า 3,000 ดอลเขาก็ตอบว่า 3,000 อะไรเงี้ย เสียงสูงๆว่าแปลกใจอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันน้อยไปหรือมันมากไปวะอะไรเงี้ย 3,000 สงสัย 3,000 ยังไม่พอเราก็เลยหยิบบัตรเครดิตให้ดูอะไรเงี้ยเรากับแฟนนะก็บอกว่าเออเรามีบัตรเครดิตด้วยเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เขาก็ตอบว่าโอเค have a good day แล้วก็จบไป คือตม.ที่ประเทศนี้เรารู้สึกว่าถ้าไม่นับรวมฮ่องกงที่เราเคยติดนะ เป็นประเทศที่ถามเยอะมากที่สุดแล้วถามเยอะกว่ายุโรปอีกตอนนั้นเราไปลงปารีสใช่ไหมเขาก็ไม่ถามเลยนะแต่ที่เนี่ยคือถามเยอะแต่ดูจากคำถามแล้วนะ แล้วก็ไปsearch หาเขาก็มีคำถามแบบเราอะแหละว่าพกเงินมาเท่าไหร่มาทำอะไรทำไมถึงมาอยู่นาน เพราะหน้าเขาอะไม่ได้เล่นด้วยเลยนะหน้าแบบเครียดมากพร้อมจะส่งเราเข้าห้องเย็นตลอดเวลา ก็ยังสรุปเหมือนเดิม ถ้าเราต้องการเข้ามาเที่ยวจริง ๆ โดยที่แบบไม่ได้มาทำผิดกฎหมาย เราก็จะตอบเขาอย่างราบรื่น ถามมาคำถามไหนที่เราตอบได้เราก็ตอบ มันจะไม่มีคำถามที่เราตอบไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นคำถาม basic มากที่เขาถาม แต่แค่จะฟังไม่ค่อยออกเท่านั้นแหละ เพราะว่าเราเป็นคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งมากใช่ไหม เขาก็จะพูดแบบ พอมาอเมริกาเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาพ่อแม่เขาโดยที่แบบว่าเขาไม่ได้สนใจว่าเราจะฟังออกไหม เขาก็จะไม่ได้สนว่าเราแบบต้องมาพูดช้าให้เราฟังเข้าใจนะอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดเร็วแล้วก็พูดในสำเนียงของเขา ถ้าเกิดเราฟังไม่ทันเราก็แบบ sorry อะไรเงี้ย ก็ถามเขาใหม่ เขาก็จะพูดใหม่นั่นแหละ แต่หน้าเขาก็จะนิ่งๆแบบให้เรากลัวไง ซึ่งเราไม่มีอะไรต้องกลัว <laughs> เราก็สู้ ก็จบแล้วคือมาเล่าว่าตม.ที่อเมริกาที่ลอสแองเจลิสถามอะไรเราบ้างเท่านั้นเองค่ะ